สวัสดีครับผมนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกมมือถือออกใหม่นะครับเป็นสไตล์ One Piece นะครับที่มีชื่อว่า Pirates Final Battle นะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก็จะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็น เกมมือถือ One Piece นะครับ สไตล์นะครับเป็น Idle RPG นะครับก็สำหรับสาย Idle เนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับเปิดมาถึงเนี่ยเราจะให้ทำการต่อสู้กันเลยนะครับ ระบบ Idle เนี่ยเป็นระบบที่เราไม่ต้องนั่งกดตลอดเวลานะครับ มันเป็นการแบบว่าเหมือนเราวางแผนไว้นะครับ แล้วก็จัดตัวละครแล้วก็ปล่อยไปนะฮะเดี๋ยวมันจะทำการต่อสู้นะครับ เก็บเลเวลเก็บของเองนะครับผมอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับสำหรับเกมนี้ ตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ จะมีส่วนของ กาชานะครับด้วยนะ ต่อมาครับก็จะสอนให้เราทำการสุ่มกาชาก่อนเลยอันดับแรกนะครับผม จัดมานะครับผม ก็สุ่มกาชาฟรีนะครับ นี่ ได้มา1ตัวนะครับผมอันนี้คือระบบกาชานะครับ อันนี้คร่าวๆนะ อันนี้ตัวเกมมันให้เราสุ่มเล่นๆนะครับ อันที่2ครับมันจะมี Advanced กับ Normal นะ ก็ตัวละครจะได้ต่างกันนะครับ Normal เนี่ยจะเป็นตัวละครธรรมดานะครับAdvanced เนี่ยจะเป็นตัวละครระดับสูงหน่อยนะฮะได้มาอย่าง1ตัวนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะให้เราทำการต่อสู้ต่อโดยการเอาตัวใหม่เนี่ยมาใส่นะครับผม ต่อมานะครับเขาก็จะสอนวิธีการอัปเกรดตัวละครนะครับ วิธีการเพิ่มเลเวลนะฮะกด auto upgrade ได้เลยนะครับทางด้านขวามือนะฮะ นี่มันก็ทำการเพิ่มพลังแบบอัตโนมัติให้นะครับผมบอกคือมันง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู้กันนะครับนี่ครับดันตัวละครเข้าไปเพิ่ม2ตัวนะครับ โอเคครบละ3นะฮะ ก็สู้เลยนะครับ นี่เราสามารถที่จะทำการสลับตำแหน่งของตัวละครได้นะครับโดยการลากเลย นะครับผมตรงนี้ ก็โมเดลตัวละครนะครับทำค่อนข้างสวยนะ มันจะเป็นแนวกึ่งๆ 2D นะครับ แต่ว่าภาพค่อนข้างสวยดีนะครับผม เล่นเพลินๆนะ เป็น Idle RPG นะครับ มีท่าไม้ตายด้วยนะ Ultimate นะครับ โอ้แรงอยู่นะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เราก็ทำการกดรับสมบัติของรางวัลได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเกมแนว Idle เนี่ยนะครับ เล่นไปสักพักหนึ่ง5นาที10นาทีแล้วก็สามารถที่จะรับของรางวัลได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มันจะมีระบบการสวมใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะทำการกด auto ได้เลยนะครับ มันก็จะใส่อุปกรณ์ให้หมดทุกชิ้นให้เลยนะครับ ในส่วนอุปกรณ์เองเนี่ยสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราเคลียร์นะครับ dungeon ต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะรับของรางวัลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่าน1ด่าน2ด่าน3ไปเรื่อยๆก็จะรับได้ทุกด่านนะครับผม ก็จะเป็นของรางวัลที่เราใช้อัปเกรดตัวละครแหละนะครับ ตรงนี้ ก็ระบบเกมมันง่ายนะครับ เราแค่ทำ quest แล้วก็กดตามนะครับ กดไป go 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 อย่างเดียวนะครับ มันก็จะทำการเข้าไปเล่นด่านต่างๆให้นะครับ นี่ครับ สู้ได้เลยนะฮะเห็นปะ ปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมฮะง่ายๆนะครับ ได้ของรางวัลมาแล้วนะครับผม ต่อนะครับด่านถัดไป นี่ครับโดนครับ มีโซโลตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเจ้ามือเดียว ไอ้มือดาบอะครับ โอเคเลเวล4แล้วนะครับนี่ครับมันก็จะบอกเลยว่าเลเวลถัดไปเนี่ยจะปลดอะไรบ้างนะระบบเพื่อนเลเวล8อะไรเงี้ย speed up เลเวล10อะไรเงี้ยนะครับผม Daily Quest ปลดเลเวล15อะไรเงี้ยครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อจะดันเลเวลก่อนง่ายๆอย่างวันแรกเนี่ยสามารถทำได้เลเวลสูงๆได้เลยนะครับ ระบบ idle เนี่ยคือปล่อยไปเงี้ยเล่นเป็นสบายๆนะฮะง่ายๆนะครับผม กราฟิกค่อนข้างสวยเป็น เกมมือถือแนวตั้งด้วยนะครับผม ก็เห็นตัวละครชัดเจนนะครับ นี่ครับถ้าไม่ตายโอ้โห แรงจัดนะครับผม นี่ครับเรียบร้อย ก็ได้แล้วเรียบร้อยครับตรงนี้ สู้ต่อเลยครับ มันจะเป็นการสู้ไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มกาชาอีกที นี่ครับ โดนไหมโดนไหม โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโคบี้ครับนี่อ่ะโดนไปดิหมัดจังยืดครับนี่ล่ะ ตายไหมโอ้โหตัวแตกเลยครับโคตรโหดเลย แรงจัดนะครับบอกก่อนเลยเลเวล6แล้วนะครับผม ก็ปลดมาไปแล้วนะ กดเคลียร์ครับรับของรางวัลได้เลยนะฮะนี่ครับกด go ครับไปด่านถัดไป อันนี้จะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับ เราสามารถที่จะทำการ breakthrough ได้นะครับก็จะทำการอัปเกรดอีกหนึ่งขั้นได้นะครับ โอเคกดเข้าไปเลยนะครับแค่นี้เองง่ายๆนะฮะเห็นปะ เล่นง่ายมากนะครับเกี่ยวกับเกมแนว Idle เนี่ยนะครับผม โอเค ต่อครับ คือเราต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะครับมันจะได้เลเวลไวมากนะครับตรงเนี้ยถ้าเราอยากเลเวลเร็วๆอ่ะนะครับเราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยก่อนเลยนะฮะช่วงแรกนะฮะ เลเวลนี่สำคัญนะครับเพราะว่ามันต้องปลดเขาเรียกว่านะ ปลดระบบต่างๆนะครับทำให้เราทำการ อัปเกรดตัวละครได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนี่ครับเรารวม shard ได้อุซบมานะครับ ไอ shard ต่างๆก็ได้จากด่านต่างๆพวกนี้แหละนะครับเราเล่นแล้วก็รวบรวมมาแล้วก็เปิด shard เลือกตัวละครได้อะไรประมาณนี้ครับ โอเค ครับนี่ ครับได้ตัวละครใหม่มานะครับ ใส่อุปกรณ์สวมใส่ได้ผมบอกเนาะ ใส่ทั้งหมดได้เลยนะครับมันมีปุ่มกดแบบว่าใส่ทั้งหมดอ่ะแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดด้วยนี่อัปเกรดพลังกันก่อนนี่ครับ ใส่ของให้หมดเลยเห็นไหมฮะ อันไหนที่เป็นจุดแดงๆอะครับสามารถที่จะเข้าไปกดได้เลยเลเวล8แล้วนะครับตอนนี้ไวมากเลยเห็นไหม เลเวล10จะปลดคูณ2แล้วนะครับ speed คูณ2แล้วนะครับ Open feature ใหม่นะครับมี feature ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับ ตอน level up นะฮะ แล้วก็เล่นต่อนะครับเห็นปะ เล่นไปรับของรางวัลไปเล่นไปรับของรางวัลไปนะสไตล์ idle จะประมาณนี้นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการ add เพื่อนนะครับเราสามารถที่จะ add เพื่อนได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ โอเคเลเวล9แล้วโอ้โหโคตรไวนะครับผม อย่างไวเลยนะฮะนี่ครับไปต่อเลย ไปที่กาชาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับนี่ครับจะเป็นกาชาในส่วนของ friendship ตรงนี้นะครับผม ใช้หัวใจในการสุ่มนะฮะนี่ครับก็ได้โทบี้มานะครับผม ก็มีกาชาผล3ส่วนนะครับผมก็สุ่มให้ดูมาแล้ว3ส่วนนะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะไปสุ่มแบบรัวๆกันนะครับผมแล้วครับ speed level up คูณ2นะครับปลดล็อกแล้วนะฮะเลเวล10ตอนนี้เราก็เร่งความเร็วคูณ2ได้แล้วนะครับมันก็จะจบไวขึ้นนะฮะสำหรับการต่อสู้ต่างๆนะครับผมตรงนี้ อัปเกรดต่อนะครับ ให้มันเท่าๆกันนะเพราะว่า เราไม่อยากให้มันเก่งเป็นตัวเดียวนะครับผมต้องไปพร้อมกันหมดอ่ะโอเคเลเวล11แล้วนะครับผมบอกแล้วมันไวมากนะครับผม นะครับกดกล่องสมบัติได้เลยนะครับเมื่อเราผ่าน chapter 1นะฮะ นี่ครับกดไปเรื่อยchapter 2แล้วนะครับ ไปจัดมานะครับ chapter 2สู้กันต่อเนื่องนะครับมันมีหลายด่านมากด่านโคตรเยอะเลยนะครับผมบอกก่อนเลยว่าเยอะมาก ด่านนี้ก็เอาตัวละครเข้าไปเพิ่มนะครับมี5ตัวครบแล้วนะครับผม มา ตอนนี้เราสู้บนเรือนะครับผมเราสู้บนเรือ มีนามิเป็นบอสนะครับผมตรงนี้ ตีไปโอ้โหโดนยับเลยตัวนี้นี่ครับไอ้นี่แม่งตี damage กลุ่มไว้หัวฟ้านะฮะ นี่ครับนี่ damage เดียว นี่ไอตัวเล็กๆคือสาย heal นะ คอยเพิ่มพลังนะครับผม ultimate มาแล้วเดี๋ยวเราเปิดการ์ด ultimate ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้นะฮะ นี่เราโดนไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ ต่อนะครับผมสู้กันต่อเนื่องนะครับตอนนี้ผมกดคูณ2อยู่นะ มันก็จะดูเร็วขึ้นมากๆนะครับผม จัดไปนะครับ นะแรงนะครับผมบาย นี่ครับเจอ ulti เข้าไป ไส้แตกนะครับผม <laughs> เรียบร้อยนะครับผมก็แรงอยู่นะ นี่ไงโดนดิโดนดิเตะพับขา โอเคเรียบร้อยดีนะครับผมตรงนี้เลเวล12แล้วนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมนะไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเคเราไปสุ่มกาชากันดีกว่านะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ก็เดี๋ยวผมจะใช้เพชรนี่แหละในการสุ่มเอาตั๋วก่อนแล้วกันนะฮะตั๋วม่วงนะครับเอาตั๋วม่วงสุ่มไปก่อนนะฮะ ได้ไอหัวหน้าทหารเรือนะ โอเคตัวที่2ใส่แท้งหมดเลยตัวที่3อุ้ยตัวที่3ได้วีวีนะครับ จัดต่อเลยครับเหลืออีก2ใบนะ นี่ครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง โอเค ครบแล้วนะครับผมอุ้ย โอ้ ได้ซันจิมานะครับผม โอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็ได้ตัวละครมาเพิ่มนะครับผม เมื่อกี้แบบเล่นมาตั้งหลายด่านนะครับตัวละครไม่มีเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่มันปลดล็อกตามเลเวลนะฮะ ก็จะเป็นโหมดต่างๆแหละเป็นการผจญภัยโหมดต่างๆก็จะเป็นเล่นผจญภัยเก็บของฟาร์มของหรือ PVP ต่างๆก็ตามนะฮะการเล่นอารีน่าต่างๆนะครับก็สามารถที่จะปลดตามเลเวลได้ตีบอลลงบอลโลกด้วยนะครับก็ต้องปลดก่อนนะครับตรงนี้ ก็หน้าที่ของเราคือเล่นผ่านด่านไปก่อนนะครับช่วงแรกนะฮะ แล้วก็จะมีระบบ login นะครับรับของรางวัลด้วยโอเคเรามากรอกโค้ดกันนะครับผมมีโค้ดแจกด้วยนะครับผมก็อย่าพิมพ์ตามนี้กันเลยนะโค้ดเยอะด้วยนะครับบอกก่อนนะฮะEpic Summon นะครับ Epic Summon 50นะฮะ จัดไปนะครับนี่ครับได้ตั๋วกาชามา10แล้วก็เพชร888นะครับผม บอกกันเลยนะครับว่ากดโค้ดเสร็จเนี่ยสุ่มกาชาได้เป็นร้อยนะฮะตัวละครเป็นร้อยนะครับ ก็เหมือนแจกอะครับง่ายๆเลย พิมพ์เลยครับ One Piece นะครับผม โค้ดที่2นะ66นะครับจัดไปนะครับผม โอเค โค้ดที่3ครับ ต่อเนื่องเลยนะครับผมตรงนี้One Piece เหมือนกันครับ ก็เป็น เดี๋ยวใส่ตัวเลขต่อท้ายนะครับผมตรงนี้777นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ตั๋วกาชาล้วนๆเลยนะผมบอกกันเลยว่าสุ่มได้อย่างเยอะนะฮะ <laughs> ต่อมาครับ One Piece นะครับผม ต่อเลยนะครับ888นะฮะ ปึ้ง โอเคเรียบร้อยครับ4โค้ดแล้วนะ ต่อไปนะครับโค้ดที่5นะครับผม แจกไปเลยจุกๆนะครับ Epic นะฮะ แล้วก็ Summon นะฮะ แล้วก็ใส่ตัวเลขไป66นะฮะ จัดไปนะครับผมนี่ได้เพชรกระทองมานะครับ ต่อมานะครับโค้ดที่6แล้วนะครับผมมา โค้ดที่6ครับก็เดี๋ยวพิมพ์ตามกันมานะครับผมเป็น Epic เหมือนเดิมนะครับ Epic Summon นะครับผม แล้วก็ใส่ตัวเลขข้างหลังเป็น88นะฮะ โอเคได้ตั๋วกาชามาอีกแล้วนะครับ6โค้ดแล้วนะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเอาของทั้งหมดที่ได้จากโค้ดนะครับไปสุ่มกาชา ลุ้นตัวละครเพิ่มกันนะครับผมบอกเลยว่าได้อย่างเยอะนะฮะเดี๋ยวลองไปเริ่มกันเลยนะครับผม ไปที่ Advanced Require นะครับผมสุ่มกาชาเลยนะครับตั๋วมี22ใบนะฮะก็ได้อีก22ตัวนะครับผมจัดมา เลยนี่ครับของดีครับโอ้โหเดวิสต้ามานะครับผม ของดีครับผมนี่ซันจิ A ด้วยนะครับมันจะได้ S 1ตัวนะ S 1ตัวจากการกด10ครั้งนะฮะ เดี๋ยวเรากดต่อเลยเราเหลืออีก10ใบใช่ไหมล่ะ กดกันรัวๆเลยนะฮะอย่างเยอะผมบอกก่อนวันนี้นะครับ ของมันแจกนะทำไงได้นะเราก็ต้องใช้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะฮะ โอ้ย อีวานสคอปนะครับผมนี่ไงได้แล้วหนึ่งตัวนี่ไงได้แล้วเฮ้ยได้อุซบร่างใหม่ครับเป็น S โหได้ S 2ตัวเลยนะครับโหอันนี้คือดวงดีนะ S 2ตัวนะครับผม อ่ะก็ต่อครับต่อไปก็จะเป็นใช้เพชรบ้างนะครับเพชรที่เขาแจกเรามาเนี่ยเราก็จะมาสุ่มต่อนะ กดต่อเลยนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมกดไป5ใช่ไหม50โอ้เจ๋งเลยนะครับ เฮ้ย โจซูครับ โอ้ได้โจซูมาตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้ฉาทั้งบนมาด้วยนะเป็น SS อุ้ยมี SS ด้วยอ่ะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนอ่ะต่อครับเรายังกดได้อีกนะฮะผมตรงนี้อ่ะเป็นตัวธรรมดาบ้างนะครับก็จะเป็นแบบ normal นะ เมื่อกี้ advanced นี่กดไป35ครั้งนะ35ครั้ง อันนี้แบบ normal อีกนะฮะอีกลืมเลยผมบอกก่อนเลยว่าลืมอ่ะ มา ปึ๊บโอ้โหแจ่มเลยครับ กดไปเลยครับสบายๆนะครับผม ได้มาเรียบร้อยนะครับผมอ่ะโอเครอบที่2รอบที่3โอ้โห โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับได้มาเกือบ100ตัวประมาณ80ตัวนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมนี่ครับตัวละครของเรา ทั้งหมดอะไร80ตัวโอ้โห อ่ะโอเคนะครับผมก็ อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับก็เล่นตัวที่เป็น rank S ก่อนละกันนะครับผมก็ถือว่าแจกไอเทมมาสุ่มกาชาได้ทั้ง80ตัวนะฮะ อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ